มากนะ
พี่เจ
มีนม
พิธีกรยืนเลยดีกว่า
มันผอมมันมีช่วงหุ่นมันโอเคแล้วมันโต
ต้นมีนมหรือเปล่า
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
ฮะ ไม่ใช่เสียงมันเหมือน
ได้
ดีเมื่อกี้ดีกว่า
เดี๋ยวไปไหนต่อ
แม่ก็เดี๋ยวก็พี่มดฝากไงพี่มด คือพี่มดก็ปิดรายการแล้วก็โยนให้สองคนเลย
พี่มดอ่ะ
มึงจะมาไหม
พี่มดด้วยเอาพี่มดออกด้วยเอาเก้าอี้พี่มดยืน
ยืนอีกแล้ว
เต้นได้ไหม
พี่เป็นแดนเซอร์หลัก
ต้องเป็นคนเชียงใหม่ป่ะ
เดี๋ยวเต้นแต่ปอก็กลับไป
พร้อมค่ะ
เรียนรุ่นเดียวกันป่ะ
เขารุ่นพี่
รุ่นเดียวกัน
เขาไม่มีรุ่นเดียวกันเลย
ไอ้บี้เรียนที่เดียวมา
พี่ก็รุ่นพี่มั้งถ้าพี่รุ่นพี่นะ
พร้อมค่ะพี่มด
ตอนหนูอายุเท่าไหร่
23
ไอ้บี้26แล้ว
เดี๋ยวมี teaser ให้ก่อนนะคะ คอนเสิร์ต
ไม่รู้
ต้องรีบดู teaser คอนเสิร์ต
มันเอา
ไม่เคยเห็น
ไป10
อะไรอ่ะ โอ้ยจริงจังเว้ย โอ้ยต้นอ่ะ
สปอนเซอร์
ตอนนั้นที่สอง
โดนัท
มือที่สาม
แล้วสมบัติที่ได้มาขายหมดยังไง ผมได้รถคันเดียวเหรอ รุ่นหลังๆที่ได้รางวัลเยอะกว่า
ยืนอยู่ข้าง พิธีกร ยืนอยู่ข้างเลย เมาอีกแล้วพี่โน้ตเมาเหรอ นะ
แล้วแพงกันที่เท่าไหร่
ป้า
ได้อะไรบ้าง
ไม่ใช่ค่ะรถเขาบอกว่าพิธีกรอยู่ตรงไหนพร้อม
แต่แปลกนะแคมรี่ก็มาวีออฟแต่ไม่มีแคมรี่มาออฟฟิศอะ
ค่ะ พร้อมค่ะเอ้ยขยับเข้าใกล้เลยค่ะ คิว
เอาละครับและนั่นนะฮะคือภาพความประทับใจของพวกเขา AF4 แล้วผู้ชมคงอาจจะจำได้ วันที่พวกเขามากันวันแรกๆ จนถึงวันนี้มันแก่กันแล้ว 4-5 ปีผ่านไป
มันเป็นแค่อายุแค่ตัวเลข
คุณกัญชาเนี่ยเพิ่งเข้าวงการมา3 ปีฉันยังตื่นเต้นทุกครั้งที่ทำงานเลย
13 ปีดิพี่
ใช่เหรอคะ
ฉันกี่ปีแล้วแกไทย
3 ปีนี่คือรอบละรอบวนมา
6-7 ปี
6-7 เองเหรออุ้มยังดีเนาะ
ไม่
คุณนับแล้วกู11แล้วอะ
จริงเหรอ
ตั้งแต่ไฮโซบ้านแฉแต่เช้า7 ปีแล้วอะ
ท่อนฮุกอ่ะ
เออว่ะ ใช่
กี่ปีอะน่ะว่าไป
แก่จังเลยอะ
แต่หน้าเนี่ยมันก็ยังเด็กน้อง ให้มีฉันสัมภาษณ์ตั้งแต่ AF แรกยันมา AF 8เนี่ยอ๋ออีนี่ออกจากบ้านปุ๊บก็มาสัมภาษณ์กับฉันคนแรกนะ
เดี๋ยวเรื่อง
อดีตจะพูดนะ บ้าป่ะฮะ
เดี๋ยวเอาไปพูดกันหลังเวทีไหม เอาร้องเพลงก่อนไหม
ฝากคอนเสิร์ต
ร้องเพลงร้องเพลง
เดี๋ยวก่อนจะไปร้อง ฝากให้เขาดาวน์โหลดเอาไม่ยอดดาวน์โหลด
www.truemusic.com นะคะ เพลงพระเพลงนิสัยไม่ดีและเพลงต้นชื่อเพลงว่าอะไร
รสชาติความรักครับ
ค่ะพบกันเราสองคนนะสำหรับพรุ่งนี้วันที่ 26 พฤษภาคมนะคะ มีMV ของพี่แพรออกมาแล้วนะคะฝากด้วย
FC คอนเสิร์ต FC คอนเสิร์ต
FC คอนเสิร์ตวันที่ 10 กรกฎาคมนี้สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงนะครับ
อ่ะเร็ว
มึงพูดเหมือนห้ามดื่มเกินมา
<laughs>
ไปไหนเนี่ยฮะฝากคอนเสิร์ตไปแล้วฝากเพลงไปแล้วมาก็ฝาก
ไม่ฝากคอนเสิร์ตอ่ะฝากหน่อย
ไปแล้ว
FC นะครับ พวกเราคิดถึงทุกคนมากนะครับ อยากให้มาเจอกันเยอะๆนะครับผม อันนี้ขำค้างกันอยู่เลย ครับผมก็คิดถึงกันมากก็มาเจอกันได้ครับ 10 กรกฎาคมครับ FC ดีเซครับผม
อ๋อนะวันนี้ขอบคุณนะทาง True Music ด้วยที่วันนี้ส่งพวกคุณมา
แฟนเชียร์
True Fantasia ที่ส่งพวกคุณนะฮะให้พวกเราเผาขนซะเต็มที่
เอาคนจนพี่เขาไม่ได้พูดกับหนูเลยเนี่ย
อ่ะคุณพูดหน่อยอ่ะพูด
ไม่มีอะไรจะพูดแล้วพี่ถามไปหมดแล้วไม่มีอะไรจะคุยแล้ว
อุตส่าห์มีคนหล่อๆอยู่ใกล้ชิดหนูนะน้อยครั้งมาก
เดี๋ยวไปสัมภาษณ์กันข้างนอก
เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้เดี๋ยวเราทิ้งท้ายกับเพลงอะไรนะฮะ
นิสัยไม่ดี
นิสัย
นิสัยไม่ดีกับของพระแพง
ค่ะ
ดาวน์โหลดยังไงนะฮะ
www.truemusic.com
ไม่มีดอกจงดอกจันไม่มีเหรอ
ดอกจันจำไม่ได้ค่ะ
ไปดูเอา
ผมคิดว่าถ้าประชาชนเขาไม่มีอินเทอร์เน็ตเขาอยากจะได้เพลงเนี่ยทำยังไงฮะ
รู้แล้วจำได้แล้ว
อ่ะ
เซนนะ ไปที่กด 2222 โทรออก แล้วโทรบอกโอเปอเรเตอร์เลยว่าขอเพลงมาแพงนิสัยไม่ดีเป็นไง
ครับผม
เออ
ถ้าพระแพงเพลงพระแพงช้าก็รสชาติความรักก็ได้ครับ
มันก็ดาวน์โหลดทั้งสองเพลงก็ได้ ช้าเร็วเลย
คอนเสิร์ตบัตรเหลืออีก 30%อ่ะแล้ว
อีก 30%เท่านั้นนะคะ เปิดไปที่ www.v-booking.com เราก็ไปจองกันแล้วก็มาดูกันเยอะๆนะคะ พวกเราจะตั้งใจทำงานนะคะ
ไม่มีใครแย่งพูดแล้วล่ะ
วันนี้ขอบคุณนะฮะทั้งคุณต้อนแล้วก็คุณพระแพงขอบคุณจริงๆครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
วันนี้ขอบคุณคุณเอิร์ธด้วยนะครับที่มาร่วมสร้างสีสันในรายการ
เอามาด้วยเหรอเนี่ย
ก็ใช่อยู่ได้ไง มันไม่ทันเลยเอาละฮะวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรายการของเรามาฝนตกนะฮะดูแลสุขภาพกันหน่อยซักผ้าซักผ่อนก็ต้องระวังกันหน่อยตอนนี้สัก2-3 วันนี้จะมีฝนตกทุกพื้นที่เลยคอนเสิร์ตวันที่10 กรกฎาคมฝนจะตกหรือเปล่าก็ไม่รู้ มันมีแอร์ไปแล้วมีอยู่ใน
อยู่ในร่มในร่ม
เอาละครับเราขอส่งท้ายด้วยเพลงนิสัยไม่ดีจากพระแพงครับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ว่าไม่ดีทำอย่างนี้ก็ว่าไม่งามโดนทุกทีว่าทุกทีเป็นตัวฉันก็จะเป็นเรื่องใคร พูดก็ไม่เข้าใจ กี่เหตุผลที่ฉันพูดไปสิ่งฉันเป็นไม่เดือดร้อนใครแต่ทำไมเธอมองไม่เห็นฉันเลย หรือว่าเธอลืมตอนพบกันว่าฉันเห วันก่อนเป็นยังไงนิสัยไม่ดีก็ยังรับได้ทำไมวันนี้มันเปลี่ยนไป ไหนลองบอกมาจะเอายังไงถ้าทำอย่างนี้ไม่ได้เท่าไรพูดมาสักคำที่ทำให้เข้าใจ ถ้าเธอต้องการให้ทำตามใครถ้าฉันคนนี้ไม่ได้เท่าไรได้เลยบอกมาจะเดินไปให้ไกล
จบพอดี ไปอ่ะ โอเคค่ะ
คุณที่ต้องนะครับ
พอดีเลย พอดีเลยเป๊ะมาก
รถอยู่ไหน
รถอยู่ตรงไหนเดี๋ยวนั่งรถตู้ไม่ติดรถตู้อยู่ไหนอ่ะ
อยู่เดี๋ยวผ่านอยู่แล้ว
ตอนไปแล้วนะ
เหรอ
เออเพิ่มมาด้วยยังพอ74 คน ได้เต็มแล้ว
แต่มาอยู่ฝั่งไหน
หันหน้าออกแล้วอยู่ทางขวา หันหน้าออกอยู่ทางขวา
ขวามือ
ล็อกที่สอง
ขวานี่ก็หันหน้า
บีค่ะบี
ฝั่งซ้ายของเวที
หันหน้าออกจากเวที หันหน้าออกจากเวทีทางขวา
หันแบบต้นอ่ะอยู่
ขวามือต้น
ล็อกที่สอง
เดินลงมาเลยเดิน